สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบ Nissan Kicks e-POWER นะครับ เป็นเทคโนโลยี e-POWER นะครับก็จะทดสอบภายในสนามนะครับ ก็ มีรถให้ทดลองขับ 4 คันนะครับ ก็จะมี instructor คอยบอกเรานะครับ แล้วก็พาเราวนก่อน 1 รอบนะครับ แล้วก็ให้เราขับ 2 รอบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะรู้สึกยังไงในการขับเทคโนโลยี e-POWER ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในรถกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในรถแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมี instructor คอยอธิบาย การทำงานแล้วก็การใช้งานนะครับ แล้วก็การขับขี่นะครับ ว่าเราจะขี่ไปทิศทางไหนนะครับเลี้ยวตรงไหน แล้วเขาก็จะขี่ให้เราดูก่อน 1 รอบนะครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับหลังจากที่ฟังคร่าวๆมาแล้วนะครับรายละเอียดตัวรถ ก็พอจำได้นะครับ
ครับ
โอเคนะครับตอนนี้ก็เครื่องก็ทำงานสตาร์ทอยู่นะครับ ตัวเนี้ย บางทีเราเข้ามาขออนุญาตปิดแอร์นะครับ เงียบไหม นี่คือเครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับเราจะต้องดูเม็ดสีเขียวตรงนี้นะครับ ในบางกรณีเราขึ้นมาเราจะไม่รู้ตัวเลยว่าเครื่องยนต์ได้ติดแล้ว ให้ดูเม็ดสีเขียวตรงนี้ไว้ก่อนนะครับทำงานในกรณีที่เครื่องยนต์ทำงานอ่ะ ตอนนี้รถทำงานอยู่เดี๋ยวผมจะสั่งเครื่องยนต์นะครับคือผมต้องกดในโหมดของ Smart หรือ One Pedal แล้วก็กด EV ครับค้างไว้ประมาณ2วินะครับ โอเคครับเสียงเครื่องยนต์ติดแล้วครับ อันนี้เครื่องยนต์เริ่มทำงานนะครับจะเป็นรูปสีเขียวนะครับ และเส้นสีส้มนี้ที่วิ่งมาก็คือเครื่องยนต์เนี่ยชาร์จไฟมาที่แบตนะครับ เครื่องยนต์อ่ะเป็น 1,200 ซีซีนะครับแต่ มีหน้าที่แค่ชาร์จแบตอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับเสียงก็จะเบาๆแทบจะไม่ความรู้สึกเลยนะครับ โอเคครับ ส่วนเรื่องการเข้าเกียร์นะครับเข้าเกียร์ทุกครั้งครับจะเหมือนจอยสติ๊กที่เล่นเกมนะครับไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนไปไหนเกียร์จะต้องเด้งกลับมาที่เดิม เปลี่ยนปุ๊บเด้งกลับมาที่เดิม ซึ่งจะแตกต่างจากรถทั่วไปก็คือ เกียร์จะเด้งกลับมาที่เดิมถ้าเป็นรถธรรมดาเราดันเกียร์ปุ๊บใช่ไหมจะคาไว้ตรงนี้ เพราะในบางกรณีลูกค้าที่มา test ครับจะหาเกียร์ไม่เจอบางทีก็เอ๊ะทำไมมันอยู่ที่เดิมเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ครับผม ปิดตัวชาร์จให้นะครับ โอเคครับตัวชาร์จจะชาร์จได้ก็เหมือนต่อเมื่ออยู่ในโหมดของ Smart กับ Eco เท่านั้นนะครับถึงจะกดชาร์จได้หรือว่า EV นะครับต้องอยู่ในโหมดของ Smart หรือว่า Eco นะครับถึงจะชาร์จได้ ตรงนี้ก็เป็นพวก Cruise Control Adaptive Cruise Control แล้วก็การตั้งระยะ Cruise Control นะครับก็ ตัวปิดเปิด Traction ครับด้านข้าง หน้านะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ station แรกจะทดสอบอัตราเร่งการขับง่ายๆครับ เราจะอยู่ในโหมดของ D อยู่ D ธรรมดานะครับ ลักษณะการขับคือขับออกไปกดคันเร่งนิดนึงนะครับ ถึงกรวยที่ 2 ยกคันเร่ง กดอีกทีนึงครับ ดูแรงบิดการต่อสนองการต่อเนื่องนะครับ ของแรงบิด มอเตอร์ ตอนนี้จะเป็น slalom test นะครับ station ที่ 2โอเคนะครับ ลองดู การควบคุมพวงมาลัยนะครับ ช่วงที่หมุนพวงมาลัยจะเบา control ได้ง่าย และยูเทิร์นนะครับ อันนี้ จะดูลักษณะของวงเลี้ยวว่า 5.1 ของเราเนี่ยวงเลี้ยวจะแคบ อันนี้ traction นะครับนิดนึง โอเคครับ ต่อไปยูเทิร์นกลับนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะลอง ใช้โหมดของ smart นะครับ เป็นกดปุ่มตัวนี้ รถวิ่งก็กดได้นะครับ ไม่ต้องจอดทำงานได้ตลอดนะครับ smart กับ eco กดอีกครั้งหนึ่งก็เป็น eco กดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นโหมดธรรมดา เพราะฉะนั้นเราใช้ smart นะครับ ใน one pedal กระแทกคันเร่งไปนิดนึงนะครับ ดูครับยกขาออก จะมีแรงหน่วงของมอเตอร์นะครับทำให้รถหยุดจอดได้ ผมไม่ได้แตะเบรกนะครับ ดูลักษณะครับ แน่นอนครับ จอดไม่ใช่3วิหรือ5วินะครับ5นาที10นาทีรถก็ไม่เขยื้อน เหมือนเรา หน่วงมอเตอร์ไว้ครับ มีเนินชันบางทีมันก็ค้างอยู่ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นการเล่นเกมนะครับ เกมของเราง่ายๆครับ เราไปจอดอยู่ตรง ระหว่าง4 <coughs> ตรงกลางระหว่าง4กรวยข้างหน้านะครับ จะลองทำให้ดูนะครับ โดยใช้ระบบของ One Pedal เหมือนเรากะระยะครับ ฝึกกะระยะ โอเคนะครับ ผมจะลองให้ดู ไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ เราพยายามกะให้สี่ด้านเท่ากัน อันนี้เดี๋ยวเขาจะมีของรางวัลให้นะครับ ถ้าเราทำดีทำอะไรเงี้ย เวลาสรุปจากการ test drive เสร็จ จากทางโชว์รูมจะมีการจับฉลากแจกนะครับ ว่าใครทำคะแนนดี เดี๋ยวลองสลับขับครับ โอเคครับ ผมก ให้ครับ ขออนุญาตกดในโหมด ตอนนี้เราจะลองในโหมดดีธรรมดาก่อนนะครับ ครับ โอเคครับ เริ่มได้ครับ ยกคันเร่งครับ แล้วลองกดอีกทีครับ โอเคครับ เบา เห็นไหมการตอบสนอง ยาวไปแล้วครับ จากนั้นตรงนี้เลยครับ เราก็ขวาเลยครับ ลองโหมดของตัว S นะครับ โหมด smart นะครับ ขออนุญาตกดให้นะครับ ครับ รอตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้ ถ้าเราวิ่งเร็วอะ ระยะที่เขาจะหน่วงให้หยุดก็ยาวขึ้นนะ เดี๋ยวเราลองเล่นดูครับ เริ่มเข้าใจแล้วนะ โหมด smart กับ eco เนี่ยเวลายกคันเร่งอ่ะมันจะสามารถชาร์จไฟกลับไปได้ด้วยนะครับ เร็วนะครับลองขับดู ครับในแบบอาการเดียวกันเลยครับ
ไอ้ one pedal มันเหมือนแบบนิสสันลีฟเลยนะครับ แต่ว่านิสสันลีฟมันเหมือนจะเบรกให้มากกว่า
คือลักษณะนิสสันนี้เวลาเรายกคันเร่งอ่ะผ้าเบรกเขาจะ ค่อยๆเลียที่จานเบรกเลยครับมันเลยให้มีแรงหน่วงเยอะ ช่องนี้ถ้าวิ่งเกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาจะตัดโดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ปล่อยได้เลยครับถ้าอยู่ในโหมดของ Smart เบรกไม่ต้องกดก็ได้ครับ มันก็จะ หยุดให้เราโดยอัตโนมัติ กด P ได้เลยครับการทำงาน
ถ้าสมมติเราดันมันก็เป็นเกียร์ว่างใช่ไหมครับ
ขอโทษนะครับเหยียบเบรกปุ๊บดันก็จะเป็นว่างครับแต่ต้องค้างไว้2 วินะครับ
อืม
การทำงานขั้นตอนของเกียร์เวลาเราจอดปุ๊บก็สามารถกด P ได้เลย นี่ก็เป็น P ครับเป็น park นะ <coughs> ลักษณะการที่เราจะจอดรถให้เข็นได้ก็มีวิธีการทำนะครับของเราเป็นเจ้าแรกอย่างที่อาจารย์โกเขาบอกไว้
ครับ
ก็ทำง่ายๆเหยียบเบรกไว้นะครับ กด P 1 ครั้ง ดันที่ N นะครับ ปล่อยครับดันอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะคือว่าโหมดเกียร์ว่างทำงานเพื่อเปิด ปิดการทำงานของการเลื่อนเกียร์ไปตำแหน่งอื่นก็คือเราดับเครื่องปุ๊บ รถเราก็สามารถเข็นได้
อืม
ลักษณะบางทีเราจะเราจอดขวางใครให้เราเข็น
ครับ
ได้ของเราเป็นที่เดียวนะครับแบบที่อาจารย์
เล่าให้ฟังหลังขับนะครับ หลังจากขับนิสสันคิกนะครับ มันเป็นรถเหมือนรถไฮบริด ผสมกับรถไฟฟ้านะครับ มันขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% ก็จริงนะครับ แต่มันก็ มีเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์สันดาปขนาดเล็ก 1.2 นะครับ ลิตร เป็นเครื่องยนต์ของนิสสันอเมร่าตัวเก่านะครับ เพื่อปั่นกระแสไฟฟ้าเข้าไปสู่ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ 4 โมดูล แล้วก็แบตเตอรี่นี่ก็มาทำงานให้กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ผ่านเครื่องแปลงนะครับ เวลาเราขับเนี่ยพวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับ เกียร์เหมือนรถไฟฟ้าเลย เหมือนรถนิสสันลีฟนะครับ เกียร์ของเจ้านิสสันคิก คือเราดันไปที่ตัว D หรือตัว P ก็แล้วตัว R นะครับ ถอยหลัง เดินหน้ากับถอยหลัง มันก็จะกลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ แต่ถ้าเรากลับเข้าตัว N ต้องดันมาเป็นตัว N ค้างไว้นะครับ แล้วก็จะมีตัว P นะครับ โหมดการขับขี่มีมาให้ 4 โหมดนะครับ ก็ให้เราเลือกกันได้ ส่วน One Pedal ก็คือว่าเราขี่รถไปเราถอนคันเร่งออก มันจะหน่วงเบรกให้เรานะครับ เหมือนกับรถ MG ZS นะครับ เหมือนกับรถไฟฟ้านะครับ แต่ก็อันนี้ก็หน่วงเยอะเหมือนกันนะครับ ความรู้สึกจากการที่ขับแล้วอัตราเร่งดีเพราะมันเป็นกำลังขับจากมอเตอร์นะครับ มันก็จะตั้งแต่รอบต่ำไปถึงรอบสูงเลย อัตราเร่งมันก็เลยดีนะครับตั้งแต่เรากด ชูดไปเลยมันก็เร่งดีนะครับก็ อาจจะอันตรายนิดนึงสำหรับผู้หญิงและก็มือใหม่ที่ขี่รถนะครับอาจจะตกใจแล้วกดเร่งไปมันจะไม่เหมือนพวก Eco Car นะครับ แต่ถ้าเป็น Eco Car อย่าง Nissan Almera ที่เป็นเทอร์โบแล้วมันก็จะแรงขึ้นนะครับ ก็แต่ว่าตัวนี้ให้ระวังกันนิดนึงเวลาขับขี่นะครับเวลาเรากดอย่าไปเติมคันเร่งเยอะนะครับเพราะมันจะพุ่งออกไป เร็วเลยเพราะมันเป็นการทำงานจากมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เข้าโค้งดีนะครับ ช่วงล่าง ก็โอเคนะครับ เวลาเราเข้าโค้งพวงมาลัยบังคับง่ายนะครับเหมาะกับการใช้งานในเมืองเพราะว่าพวงมาลัยมันเป็นไฟฟ้านะครับ แต่ว่าไอ้ระบบ one pedal เนี่ยก็คือ มันเบรกให้เรานะครับถ้าเราปล่อน ถอนคันเร่งนะครับมันก็ช่วยเบรกให้เราด้วย ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับมันเหมือนเอารถไฟฟ้ามาผสมนะครับ ไอ้ตรงนี้ส่วนการทำงานของ e-power การทำงานของเครื่องยนต์มันก็เหมือนพวกรถไฮบริดนะครับ มันจะไม่เงียบเหมือนรถไฟฟ้า 100% ที่ได้ยินแต่ เสียงมอเตอร์แบบเบาๆนะครับ อันนี้มันก็ยังได้ยินเสียงเครื่องยนต์ในการทำงานอยู่นะครับเพราะมันต้องปั่น กระแสไฟฟ้าเข้ามาในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ มันก็จะเหมือนพวกรถ Plug-in Hybrid นะครับ แต่ว่าเวลาขี่เนี่ยโอเคเลยเพราะมันตัวรถมันค่อนข้างสั้นนะครับ ออกตัวดีเร่งดีเข้าโค้งดีลองขับนะครับก็นั่งไป4คนนะครับอัตราเร่งแรงบิด โอเคเลยนะครับเพราะมันมาตั้งแต่รอบต่ำ เพราะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นกำลังขับเคลื่อนนะครับก็เลยมีแรงบิดตั้งแต่รอบต่ำเลย แรงบิดก็200กว่านิวตันเมตรนะครับก็กับตัวรถด้วยน้ำหนักตัวรถด้วยแต่ว่าก็นั่งไปกัน4คนนะครับแรงบิดก็อย่างที่เห็นชูดออกตัวไป อันนี้ก็ขอย้ำไว้ว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงสำหรับมือใหม่นะครับหรือคนที่ไม่ค่อยชินนะครับเพราะอัตราเร่งมันก็เร็วตั้งแต่รอบต่ำเลยนะครับมันไม่รอรอบเพราะมันเป็นการทำงานจากมอเตอร์ไฟฟ้านะครับขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านะครับ เครื่องยนต์เนี่ยมันจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ การทำงานของล้อเลยเพราะว่ามันแค่ตัวปั่นกระแสไฟฟ้าสำหรับกลุ่มลูกค้าหลักๆของ Nissan Kicks ก็อาจจะเป็นพวก ลูกค้าที่อยู่แถวๆในเมืองอยู่แล้วนะครับเอามาใช้ในเมืองนะครับเพราะมันตัวเล็กนะครับ ความเร็ว top speed ได้แค่อันไว้ที่160นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับจะเลือกเทคโนโลยี e-power หรือจะเลือกเทคโนโลยี Hybrid นะครับถ้าเป็นผมผมอาจจะซื้อเป็น Hybrid นะครับเพราะผม ไม่ค่อยชอบบางอย่างของ e-power นะครับอันนี้ความรู้สึกนะส่วนตัวนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็ลองไปทดสอบขับกันดูทำความรู้จักกับเทคโนโลยี e-power กันนะครับแล้วก็ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมลงคลิปทุกวันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ